อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับรอบสัปดาห์นี้เนี่ยเกิดการเปิดตัวแล้วก็ขายนโยบายกันของว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมมีการประกาศลาออกของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการก็มีการลาออกเหมือนกันเพื่อที่จะมาลงสนามการเลือกตั้งครั้งนี้นับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีถึงแปดคนแล้วนะครับซึ่งนโยบายต่างๆที่ออกมาก็แสดงถึงตัวตนแล้วเขาพยายามค้นหาวิธีการในการที่จะตอบสนองต่อประชาชนคนกรุงเทพว่าแนวทางแก้ไขปัญหาแบบไหนที่จะเหมาะสมมากที่สุดในยุคปัจจุบันเท่าที่พอจะรวบรวมได้ผมจะชวนคุณผู้ชมครับไปดูจุดเน้นของนโยบายว่าที่ผู้สมัครแต่ละคนว่าจุดเน้นของเขาต้องการเน้นไปที่เรื่องใดและสิ่งใดบ้างที่เขาพยายามนำมาเสนอขายสำหรับคนกรุงเทพในครั้งนี้ไปติดตามจากการรวบรวมในครั้งนี้ครับ
นโยบายหาเสียงว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมล้วนแต่ต้องการแสดงตัวตนและมุ่งหวังที่จะตอบสนองความต้องการของคนกรุงเทพซึ่งหากทำได้จริงย่อมส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและแก้ปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนานของมหานครแห่งนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ท่านที่อยู่ที่
ชัชชาติสิทธิพันธ์ย้ำความสำคัญนโยบายเส้นเลือดฝอยทำน้อยได้มากเพื่อกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนดึงอัตลักษณ์ชุมชนเมืองเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์วางแผนเมกะโปรเจกต์ออกแบบโครงสร้างพื้นฐานกทมรองรับปัญหาในอนาคตวิกฤตน้ำท่วมการเดินทางจราจรเพื่อความสะดวกและปลอดภัย กลไกรัฐราชการและการเมืองในกรุงเทพต้องเปลี่ยนไปหากวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นผู้ว่ากทมมุ่งเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานของกทมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รสนาโตสิตระกูลลุยตรวจสอบสร้างความโปร่งใสการใช้งบประมาณตามมาตรฐานที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง สกลธีภัททิยกุลอดีตรองผู้ว่ากทมที่ครั้งนี้ขอลงสมัครเป็นผู้ว่าเน้นระบบขนส่งสาธารณะเชื่อมโยงรถรางเรือสร้างการมีส่วนร่วมช่วยออกแบบนโยบาย และการประกาศลาออกของอดีตผู้ว่าอัศวินที่พร้อมเข้ามาสารงานต่อก่องานใหม่ยิ่งทำให้ตัวเลือกและนโยบายครั้งนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาตามแผนพัฒนา ยี่สิบ ปีของกรุงเทพมหานคร ที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะพบว่าแนวนโยบายของว่าที่ผู้สมัครแต่ละคนล้วนอยู่ในกรอบวิสัยทัศน์การพัฒนา หก มิติได้แก่ มหานครปลอดภัย มหานครสีเขียวสะดวกสบาย มหานครสำหรับทุกคน มหานครกระทัดรัด มหานครประชาธิปไตย และมหานครแห่งเศรษฐกิจและการเรียนรู้ เมื่อมีแผนกำหนดไว้ชัดเจนแล้ว เหตุใดประเด็นเหล่านี้จึงยังเป็นนโยบายในการหาเสียง และคำถามสำคัญคือ เมื่อก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งผู้ว่ากทมแล้ว นโยบายจะนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงหรือไม่
นำมาสู่ตอนที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ก็คือนโยบายที่ใจทำได้จริงหรือนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องยอมรับว่าผู้สมัครผู้ว่าแต่ละคนนะครับเขาจะมีความแตกต่างโดดเด่นกันในตัวเองในขณะที่มุมมองที่มีต่อการออกแบบนโยบายและการแก้ปัญหาก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับระยะเวลาเกือบสองเดือนต่อจากนี้แหละครับที่จะถือเป็นการแสดงความต้องการของคนกรุงเทพว่าต้องการผู้นำในลักษณะใดให้เข้ามาจัดการปัญหาที่ต้องถือว่าท้าทายที่สุดในประเทศไทยพื้นที่หนึ่งทีเดียวผมจะลองยกตัวอย่างจากปัญหาเพื่อเทียบกับมุมมองของผู้สมัครผู้ว่าบางคนให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับลองไปดูกันว่าไม่นานมานี้เนี่ยเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่างเช่นที่ห้วยขวางและก็จตุจักรไม่นานน้ำก็ท่วมนะครับถ้าเป็นแนวคิดของท่านนี้ครับคุณสุชัชวีเขาจะมองว่าโครงการที่ควรเกิดขึ้นก็คือการสร้างแก้มลิงใต้ดินเพื่อแก้น้ำท่วมถือเป็นโครงการประเภทโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับในปัญหาต่อไปที่ผมลงไปพบก็คือของเขตคลองเตยครับการเข้าถึงระบบสาธารณสุขไปดูกันครับระบบสาธารณสุขนี้ถ้าหากเป็นคุณชัชชาติเขาก็จะมองว่าควรมีหมอถึงบ้านระบบสุขภาพในระดับชุมชนที่ให้มีคุณภาพมากขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาย้ำมาตลอดคำว่าเส้นเลือดฝอยในชุมชนนั่นเองนะครับในขณะที่ปัญหาสะสมอย่างยาวนานอย่างเช่นขยะมูลฝอยในกทมที่ตกค้างในชุมชนนอกระบบ ไปดูกันครับถ้าเป็นแนวคิดของคุณวิโรจน์เขาจะมองไปถึงการปรับโครงสร้างการทำงานนะครับว่าปัจจุบันนี้สำนักในกทมมีประสิทธิภาพมากเพียงพอหรือยังสำนักงานเขตสำนักสิ่งแวดล้อมประสานการทำงานร่วมกันยังไงและในอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นของคุณรสนาเขาจะมองปัญหานี้ไปที่การตรวจสอบมาตรฐานการจัดการขยะหรือการตั้งโรงขยะแบบนั้นและติดตามการใช้งบประมาณให้มีความโปร่งใสด้วยนั่นเองนะครับเมื่อมีมุมมองที่ต่างกันครับก็จะนำไปสู่วิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปด้วยจึงขึ้นอยู่กับว่าประชาชนนั้น ต้องการนะครับและจะมองเห็นนโยบายแบบใดที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของตัวเองมากที่สุดซึ่งคนในแต่ละกลุ่มแต่ละช่วงวัยก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันไปด้วยครับผมลองรวบรวมข้อมูลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของกทมนะครับมาให้เห็นภาพรวมของผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้คุณผู้ชมไปดูตัวเลขของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยเกือบสี่ล้านห้าแสนอันนี้เป็นณเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับผมเคยนำเสนอไปแล้วว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบเก้าปีที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเพราะฉะนั้นจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกจำนวนมากจากฐานข้อมูลประชากรของกทมเราพบนะครับว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีที่เลือกตั้งครั้งแรกจะมีจำนวน หกแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ คนในขณะที่กลุ่มวัยกลางคนครับคิดตั้งแต่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สี่สิบ ปีจะมีจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ คนในขณะที่วัยทำงานไปจนถึงก่อนเกษียณเลยนะครับจะเยอะที่สุด หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น กว่าคนและท้ายที่สุดครับกลุ่ม หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไปไปจนถึงหลักร้อยนั่นแหละครับคือผู้สูงอายุจะมากถึง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน ตัวเลขเหล่านี้เราคงไม่สามารถฟันธงได้ว่ากลุ่มใดเขาจะเลือกใครอย่างชัดเจนยังมีปัจจัยเรื่องของสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่และปัญหาที่ประสบพบเจอแตกต่างกันด้วยแต่อย่างน้อยที่สุดช่วงอายุคุณผู้ชมครับจะทำให้เราทราบถึงการรับรู้นะครับการเติบโตมาว่าเขาผ่านเรื่องราวหรือว่ารับรู้ข้อมูลข่าวสารมาแบบไหนส่วนหนึ่งนั้นก็จะประกอบกับการตัดสินใจในการลงคะแนนเสียงด้วยนั่นเองนะครับ ทำให้เราเห็นกลยุทธ์นะครับของการครองฐานเสียงแต่ละคนที่ต่างกันคุณผู้ชมจะเห็นบางคนก็มุ่งไปที่คนรุ่นใหม่เลยบางคนไปมองที่คนในชุมชนหรือบางคนให้ความสำคัญกับวัยทำงานหรือแม้แต่กระทั่งเลือกที่จะเน้นดูแลผู้สูงอายุก็มี ซึ่งนโยบายต่างๆที่บอกมาเนี่ยก็ต้องครอบคลุมกับคนทุกกลุ่มทุกปัญหาด้วยจึงจะตอบโจทย์การเป็นผู้ว่ากทมนะครับ ชวนคุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือนโยบายต่างๆที่คิดกันมาจะดีมากแค่ไหนเนี่ยแต่ต้องไม่ลืมว่ากลไกในการขับเคลื่อนนั้นสำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกทมซึ่งยังมีข้อจำกัดในเรื่องนี้อยู่มากนะครับผมลงไปพูดคุยกับนักวิชาการแล้วพบว่างานหนึ่งของผู้ว่ากทมคนต่อไปก็คือการทลายข้อจำกัดการทำงานของกทมที่มีอยู่ก่อนครับ คณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับมองว่าการขับเคลื่อนนโยบายของผู้ว่ากทม เมื่อจะก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง จะต้องทำให้สอดคล้องไปกับแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร ซึ่งกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าพิจารณาการแทบทุกนโยบายของว่าที่ผู้สมัคร ก็จะถูกบรรจุอยู่ในกรอบของแผนนี้ด้วย แต่เหตุผลสำคัญครับที่ทำให้การทำตามแผนและนโยบายที่ผ่านมา มักจะไม่ประสบผลสำเร็จก็เพราะว่าบางครั้งเวลามีผู้ว่าคนใหม่ ก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับแผนที่ดำเนินมาอยู่แล้วเท่าที่ควร ซึ่งอาจารย์เขาก็มองนะครับว่าหากได้รับเลือกต้องเริ่มจากการจัดลำดับความสำคัญ และหาสิ่งที่สอดคล้องกับแผนเดิมก่อน เพื่อกำหนดทิศทางใหม่ที่คิดว่าเหมาะสม ข้อจำกัดที่สองครับคือโครงสร้างการทำงานภายในของกทมเอง ที่ยังเป็นระบบราชการ ความสร้างสรรค์ของการคิดโครงการในภาคปฏิบัติ เพื่อไปตอบสนองต่อแผนและนโยบายนั้นๆเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ และสุดท้ายครับปัญหาพื้นที่และขอบเขตอำนาจที่ทับซ้อนกับหน่วยงานอื่นในกทมที่ต้องอาศัยการประสานงานที่รวดเร็วและชัดเจนของผู้ว่ากทมด้วยครับ
การที่เขาใช้นโยบายเขาหาเสียงมาตอนหาเสียงพอเข้าไปปุ๊บเขากางแผนยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานครแล้วเขารู้สึกว่า บางอย่างยังไม่ฟิตบางอย่างรอก่อนได้เพราะว่าเขามีนโยบายที่ต้องตอบสนองเสียงคนกรุงเทพมหานครที่เลือกเข้ามาเขาไม่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเซตลำดับใหม่หมดดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าแผนที่เคยวางมาตามเงื่อนไขต่างๆอาจถูกตอบสนอง บางอย่างเร็วกว่าบางอย่างเร่งด่วนกว่าบางอย่างอาจจะล่าช้าไปทำให้พอถึงวันที่อยากตอบสนองอาจจะยากกว่าปกติด้วยความเคารพระบบของกรุงเทพมหานครนะคะระบบราชการน่ะ บางทีมันก็หนืดแล้วมันก็ทำให้การเร่งแผนเนี่ยมันไม่เป็นไปตามนั้นในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าข้อจำกัดคือการทำงานร่วมกันพื้นที่มันไม่ใช่ของเรา ถ้าจะทำให้ได้เนี่ยอยากจะขอร้องวอนผู้ว่าคนใหม่ <laughs> ว่า ข้อจำกัดเรารู้เรื่องกรุงเทพมหานครแต่เราตั้งหลักจากการเอาข้อจำกัดมาวางและแก้ข้อจำกัดกันก่อนไหมเชิญหน่วยงานเหล่านั้นมาร่วมมือเพื่อเอาข้อจำกัดนี้ออกทำงานร่วมกันให้ได้ฉันว่าเรื่องนี้ต้องทำได้ละอย่าไปเอาข้อจำกัดเป็นข้อจำกัดเอามันตั้งโต๊ะแต่ไม่ใช่ตั้งโต๊ะแล้วไม่ทำอะไรตั้งโต๊ะแล้วแก้มันเลยแล้วก็เดินหน้า
อาจารย์ทวิดาบอกด้วยนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสัญญาประชาคม ที่ประชาชนคนกรุงเทพต้องดูนโยบายภายใต้ความเป็นไปได้นะครับเลือกว่านโยบายนั้นจะทำได้จริงหรือไม่ และสิ่งสำคัญเนี่ยจะทลายข้อจำกัดต่างๆได้อย่างไร เมื่อเราเห็นตรงนั้นเป็นสัญญาประชาคมครับจะนำไปสู่การติดตามตรวจสอบ แล้วก็มองว่านโยบายนั้นทำได้จริงหรือไม่ ซึ่งประชาชนทุกคนนั่นแหละครับเป็นส่วนต้องตรวจสอบตรงนั้นต่อไปหลังการเลือกตั้งนะครับ